สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากค่ะ วันนี้เป็นห้องของคอนโดลุมพินีลาดปลาค้าวรามอินทราค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ขนาดประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตร กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาชมห้องกันเลยนะคะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่น โซฟาค่ะ นั่งสบายๆมีให้เรียบร้อยนะคะ และยังมีในส่วนของตรงนี้เลยค่ะ เป็นมุมทำงานได้เลยนะคะ เก้าอี้มีให้นะคะ ตรงนี้วางคอมพิวเตอร์วางของใช้นะคะ เครื่องเขียนทำงานได้เลยนะคะ และนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ด้วยนะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนค่ะ ตรงนี้นะคะกั้นเป็นกระจกเลื่อนให้ด้วยนะคะ ภายในห้องนอนมีเตียงขนาด ห้า ฟุตให้พร้อมที่นอนใหญ่ๆแบบนี้เลยที่นอนยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ และนะคะปลายเตียงก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของผ้าม่านให้นะคะสำหรับห้องนี้นะคะ บรรยากาศดีกว้างค่ะสะอาด แล้วก็อยู่สบายๆพักผ่อนได้สบายๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ให้ดูบรรยากาศภายในคือกว้างมากๆเลยนะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นะคะที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นติดให้เรียบร้อยค่ะ โถสุขภัณฑ์ มีกระจกมีอ่างล้างหน้า แล้วก็อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ล้างจานค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มีชั้นเก็บของวางของด้วยนะ แล้วก็ไมโครเวฟมีให้ค่ะ ตู้เย็นมีให้เรียบร้อยค่ะ และนะคะ ยังมีในส่วนของแอร์ให้นะคะ ด้านบนนะคะ และตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นที่นั่งรับประทานอาหารมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ เปิดบานสไลด์ออกมาก็จะเป็นระเบียงค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ห้องนี้วิวดีด้วยนะ ร่มรื่นสบายๆเลยค่ะ แล้วก็คอนโดก็คือเข้าออกง่าย อยู่ติดถนนลาดปลาเค้านะคะ ด้านล่างของคอนโดเนี่ยมีร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าเนี่ยลองสอบถามเข้ามานะคะ รับรองว่าฟ้าจะให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ